สวัสดีครับท่านผู้ชมเว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter นะครับหรือว่าทาง YouTube Channel ของ Thai Franchise นะครับ ผมนำเสนอธุรกิจ Franchise มาหลากหลายนะครับค่อนข้างเยอะมากทีเดียวแต่ไม่เคยนำเสนอ ธุรกิจที่ให้บริการทางด้านของ ธุรกิจ Franchise หรือว่าธุรกิจ SME นะครับวันนี้ผมก็มาอยู่ในอีกหนึ่งบูธนะครับเป็นบูธของ แบรนด์ที่ชื่อว่าบริษัท จีโนซิส นะครับเขาให้บริการในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษานะครับเป็น consult ทั้งในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดการบริหารจัดการแล้วก็แผนธุรกิจนะครับ วันนี้ผมอยู่กับคุณเศรษฐพงศ์ผดุงพิสุทธิ์หรือว่าผมคุ้นเคยก็จะเรียกคุณเซตอาจารย์เซตได้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์เซตนะครับ
สวัสดีครับ ใช่ครับรายการเซ็ตง่ายๆดีฮะ
ถ้า ง่ายๆดีถ้าเกิดว่าเป็นท่านใดที่เรียน Franchise B2B ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะครับก็จะต้องรู้จักอาจารย์เซต อาจารย์เซตนี่สอนมาตั้งแต่ B2B รุ่นที่ 14 ใช่ไหมครับตอนนี้อยากทราบว่า
14
จีโนซิส ให้บริการอะไรบ้าง
ในตัวของบริษัท Genesis เองเนี่ยเราให้การบริการให้คำปรึกษาวางแผนกลยุทธ์ธุรกิจนะครับ วางแผนการเงินของการทำธุรกิจคล้ายๆว่าสร้างโมเดลธุรกิจนั่นเองนะฮะแล้วก็จัดการเรื่องของการทำ Franchise แล้วก็พอพูดถึงเรื่อง Franchise ก็เลยเป็นเรื่องของตัวแทน Franchise หรือ franchise broker ให้กับแบรนด์ Franchise ต่างประเทศด้วยครับ
ที่บอกโบรกเกอร์นี่หมายถึงว่าเราดูแล Franchise แบรนด์ต่างประเทศนี่คือจากอเมริกาหรือว่าจากประเทศไหนบ้างครับ
โดยส่วนใหญ่เราดูแลจากแบรนด์จากอเมริกาเป็นหลักนะครับ แล้วตอนนี้ก็มีจากแบรนด์จากสิงคโปร์เข้ามาเริ่มดูแลเพิ่มมากขึ้น
อืม อืม
10 แบรนด์แล้ว
อืม
นะฮะ แล้วก็มีจาก อาหรับเอมิเรตส์ด้วยครับ
อ๋อ UAE
UAE ฮะ มีหนึ่งแบรนด์เข้าแทรกเข้ามาด้วย
อ๋อที่เราบอกว่าให้บริการนี่หมายถึงว่าเราบริการด้านไหนคือหมายถึงว่าคนไทยหรือว่านักลงทุนต้องการซื้อธุรกิจ
ครับ
Franchise จากแบรนด์นั้นๆนี่ๆจากต่างประเทศ ต้องมา contact ผ่านอาจารย์เซตหรือยังไงครับนี้
ใช่ครับ ในกรณีที่นักลงทุนไทยเนี่ยสนใจในแบรนด์ต่างประเทศที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีระบบที่ชัดเจนมีผลกำไรที่เห็นชัดแล้วเนี่ยก็จะติดต่อมาแล้วก็มองว่าแบรนด์เหล่านี้คือแบรนด์ที่เขาสนใจอยากจะลงทุน เมื่อเขาสนใจปุ๊บเขาจะติดต่อกับผมนะครับ แล้วก็ผมเองก็จะให้ข้อมูลในรายละเอียดในตัวแทนเหล่านั้น ซึ่งมันมีระบบขั้นตอนเพื่อจะได้ดูแลตรงนั้นด้วย บางครั้งผมเองในฐานะของที่ปรึกษาด้านแผนธุรกิจ ผมเองก็จะให้คำแนะนำกับเขาว่า ธุรกิจนี้เหมาะสมกับเขาแค่ไหนด้วยนะครับไม่ใช่แค่ว่าเขามีเงินทุนมาแล้วเขาจะสนใจตัวนี้
อืม
เราก็ต้องแนะนำเรื่องของการตลาดเรื่องของ โอกาสทางธุรกิจ แล้วก็มองด้วยว่าสิ่งที่เขาทำได้
อืม
เพราะบางครั้งเนี่ย ฝั่งที่เป็นแฟรนไชส์ซอร์
ครับ
ก็มีสิทธิ์เลือกแฟรนไชส์ซีเหมือนกัน
อืม
เพราะเขาจะเลือกว่าคุณมีประสบการณ์แบบนี้หรือไม่ลักษณะแบบนี้หรือไม่
อืม
และในกรณีหนึ่งก็คือเพราะผมเป็นที่ปรึกษาด้านการทำแผนธุรกิจ
ครับ
แฟรนไชส์ซอร์เองจะขาย Franchise มาที่ประเทศไทยเนี่ยมักจะเป็น master franchise
อืม
เวลาทำ master franchise ตัวแฟรนไชส์ซีหรือนักลงทุนจะต้องทำแผนธุรกิจเสนอกับ แฟรนไชส์ซอร์ด้วย ทำแผนธุรกิจว่าเมื่อเราซื้อมาแล้วจะต้องทำการขยายสาขาจำนวนกี่สาขากลุ่มลูกค้าเป็นใครจะตั้งที่สาขาในเมืองไหนบ้าง
อืม อืม
นะครับเพราะว่า Master Franchise สามารถจะ sub franchising ได้
อืม
ขาย Franchise ต่อไปได้
อืม
ก็ต้องเขียนเป็นแผนธุรกิจส่งไปเสนอกับ Master Franchise ที่สมมติที่อเมริกาเป็นต้นที่สิงคโปร์ก็เช่นเดียวกัน
อืม อืม อืม
ครับ
อันนี้หมายถึงว่าเป็นมาตรฐานของแฟรนไชส์ซีที่ต้องปฏิบัติหรือต้องทำภายใต้
ใช่ครับ
regulation ที่เขากำหนดไว้
ถูกต้องครับ
เมืองไทยมีอย่างนี้ไหมครับอาจารย์
ในเมืองไทยเนี่ยเรายังไม่มีการขายเป็น Master Franchise ชัดเจน
อืม
เวลาคนซื้อมาก็จะซื้อเป็น sub เป็น single franchise นะครับหรือ multi franchise เท่านั้นคือซื้อเป็นหน่วยๆ
อืม
บางครั้งอาจจะไม่มีโอกาสคิดแผนธุรกิจ
อืม
แต่ก็มีนะครับบางแห่งที่เป็นธุรกิจหลาย ๆ ที่ผมไปตรวจมาตรฐานแฟรนไชส์
อืม
ผมมีอีกอันหนึ่งก็คือทำงานเป็นผู้ตรวจประเมินมาตรฐานแฟรนไชส์ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์
ครับ
เวลาเราไปเนี่ยก็จะได้พบว่าเขาจะต้องไปสอบก่อนว่าแฟรนไชส์ซีต้องคัดเลือก
อืม
และแฟรนไชส์ซีจะต้องกรอกข้อมูลว่าจะไปเปิดร้านจะไปเปิดสาขาที่ไหนยังไงบ้าง ก็ต้องอธิบายให้แฟรนไชส์สอรับทราบ แต่ไม่ลงรายละเอียดเรื่องแผนธุรกิจลึกๆ เหมือนกับที่อเมริกาต้องการ
อืม
นั่นคือ standard ที่แต่ผมมองว่าเป็น standard ที่ดีนะ
อืม
ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟรนไชส์ซีคุณอยากจะซื้อธุรกิจของเขา
อืม อืม
คุณควรทำแผนธุรกิจของตัวเองก่อน
อืม
ดูก่อนว่าเราจะทำแผนตัวนี้เพื่อจะได้กลุ่มลูกค้าที่ตรงกับแบรนด์แบรนด์นั้นหรือไม่
อืม
ไม่ใช่ว่าแบรนด์นั้นแบรนด์นั้นน่ะจะนำเข้ามาแล้ว หรือไปซื้อจาก local ก็ตามเนี่ย
อืม
จะมีประโยชน์หรือมีการใช้งานหรือ กับกลุ่มลูกค้าของเราหรือเปล่า
อืม
มันต้องศึกษาต้องทำการวิจัย
อืม
แผนธุรกิจช่วยได้
อืมก็คือเท่าที่ฟังดูเหมือนกับว่าทางต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องของ business plan หรือแผนธุรกิจต้องบอกมาเลยว่า3ปี5ปี10ปีทำอะไรบ้างช่วยเขาในการเติบโตธุรกิจเขาได้ยังไงด้วย
ครับ อืม
นอกจากการซื้อ Franchise
ครับ
อย่างนี้เล่า ตัวอย่าง case study แบรนด์ไทยคนไทยที่ไปซื้อแบรนด์ต่างประเทศมา
ได้ครับ
ที่คุณเซต ได้เป็นที่ปรึกษาเลยอะไรก็แล้วแต่มีบ้างไหมครับอันนี้
มีฮะ แต่ว่ายังบอกแบรนด์ชื่อแบรนด์ตรงๆไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้อยู่ใน
อืม
process อันหนึ่งเป็นแบรนด์ที่มาจากอเมริกาแล้วฮะ ขายไก่อะครับ
อาไก่อ่า
ขายไก่นะครับ แล้วก็บริษัทใหญ่ที่ซื้อเข้ามาเนี่ย ทางเขาต้องพิจารณาก่อนว่าสนใจจะนำไก่ทอด
อืม
แบรนด์ใหญ่จากที่อเมริกาเนี่ยที่จะมาแข่งกับแบรนด์ที่อยู่แล้วต้องทำอย่างไรบ้าง
อืม
บริษัทนี้เมื่อเสนอเรื่องไปทางที่อเมริกา เจ้าของอเมริกาเองเขาต้องบอกว่างั้นคุณช่วยส่งแผนธุรกิจมาให้ดูหน่อย
อืม
คุณต้องการจะไปเปิดสาขาเหล่าเนี่ยคุณจะเปิดที่ไหน
ครับ
คุณจะแข่งขันกับแบรนด์ที่มีอยู่แล้ว ที่เข้มแข็งอยู่แล้วในประเทศไทยเนี่ยคุณใช้กลยุทธ์อะไรบ้าง
ครับ
เราคือแฟรนไชส์ซอร์ support ในเรื่องของการทำ training เรื่องของระบบการจัดการทั้งหมดให้ แต่ฝั่งเนี้ยมีหน้าที่บอกว่าคุณจะ expand หาช่องทางไปอยู่ตรงไหนได้บ้าง ในรายละเอียดจะต้องระบุเลยว่า ปีแรกกี่สาขา
อืม
สาขาทำเลตรงไหน
อืม
เริ่มต้นตรงนี้ด้วยเงินลงทุนเท่าไหร่
อืม
แล้วทางแฟรนไชส์ซอร์เองจะอธิบายเป็นตัวเลขกลับคืนมาให้ว่า ถ้าอย่างนี้มันต้องมานั่งคุยกันแล้วประชุมกันว่า ราคาของเมนูอาหารเนี่ยต้องปรับไหม เพราะแผนธุรกิจของฝั่งไทยเนี่ย
อืม
นำเสนอในมุมมองของคนไทย
ครับ
แฟรนไชส์ซอร์เป็นอเมริกัน เขาก็จะเข้าใจในตลาดอเมริกัน
อืม
ไม่เข้าใจในตลาดไทย
อืม
การทำงานร่วมกันของแผนธุรกิจเลยช่วยทำให้ทั้งสองฝ่ายได้ผลลัพธ์ออกมาดีขึ้น
อืม
โดยบริษัทที่ซื้อแบรนด์ไก่ทอดอันเนี้ยอันใหญ่เนี่ยเขาซื้อมาปุ๊บเขาต้องคิดเลยนะว่า ถ้าเกิดเขาไปเปิดในสถาน บริการที่เป็นสถานีน้ำมันหรืออะไรเงี้ย
อืม
สามารถดึงลูกค้ากลุ่มนี้ได้หรืออย่างไร
อืม
ต้องชี้แจงในเรื่องของข้อมูลเหล่านั้นด้วย
อืม
ดูเรื่องของ traffic
อืม
แล้วก็บอกว่าราคาที่ขายในประเทศไทยเนี่ยมันราคาเท่านี้นะ
ครับ
ราคาจากอเมริกามันอีกราคาหนึ่ง
อืม
เมื่อมาพูดแบบนี้ก็ต้องมานั่งเกลี่ยกันอีกอะว่าปรับเมนูได้ไหม
อืม compromise ในเรื่องของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพราะว่า
ใช่
ของเราเป็น local ด้วย
ถูกต้องฮะ
ของเขาเป็นอาจจะเป็นแบบ global
ถูกต้องครับ
เท่าที่ฟังดูก็เหมือนว่าลงรายละเอียดค่อนข้างลึกเลยเหมือนก็เป็นรายละเอียดแทบจะทุกๆจุดเลยมั้งครับ ในเรื่องของการขยายสาขาของแบรนด์เขาด้วยเขาก็ต้องคำนึงถึงแบรนด์ของเขาด้วยถูกไหมฮะอืม
ครับ ใช่ ถูกต้องครับ มัน คล้ายๆกับเรื่องของการสร้างความสัมพันธ์นะฮะ
อืม
การจะเริ่มต้นธุรกิจ ซึ่งผมก็เน้นย้ำนะ ถ้าเป็นแฟรนไชส์ไทยเอง ถ้าคุณคุยกับแฟรนไชส์ซี คุณสร้างความสัมพันธ์หรือให้การดูแลเอาใจใส่เขาตั้งแต่เริ่มต้น
อืม
แล้วก็รู้ว่าเขาจะต้องขายให้กับใคร
อืม
สามารถจะได้บ่งบอกถึงกลุ่มลูกค้าชัดเจนได้เนี่ย มันปรับตัวกันได้
อืมผมพอดีผมปิ๊งขึ้นมาว่าอย่างเคสของที่คนไทยไปซื้อเป็น master franchise มาเปิด ที่เป็นโดนัท
อืม
ชื่อดัง
ครับ
อันนั้นเนี่ย ก็ต้องทำ business plan ด้วย
ใช่ครับ
อันนั้นคุณเซตได้เข้าไปดูแลตรงนั้นด้วยไหมฮะ
ของแบรนด์นั้นผมไม่ได้เข้าไปดูด้วยนะครับ แต่ผมทราบเรื่องราวจากฝั่งที่อเมริกาเหมือนกันเขาก็ชี้แจงบอกว่าจะต้องทำแผนธุรกิจ
อืม อ่า อืม
นั้นใช้ระยะเวลาในการคุยพูดคุยเนี่ยเป็นปีนะครับ
อืมครับ
ผ่านเรื่องแผนธุรกิจเสร็จแล้วทางทีมงานนี้ต้องไปเรียนที่นู่นเลย
ครับ
ครับ
อืมอันนั้นก็คือเขาก็สามารถที่จะดูแลได้โดยที่ไม่ได้มี consult เนื่องจากเขามีทีมงานที่ดีประมาณนั้นป่ะฮะอ๋อ
ใช่ฮะ บริษัทที่ซื้อไปมีทีมงานที่ใหญ่พอ
อืมแต่ถ้าเกิดว่าเป็น
ครับครับ
คนทั่วไปหรือเป็นนิติบุคคลที่ไม่ได้มีทีมงาน support เพียงพอก็ควรจะใช้บริการ consult
ใช่ครับ อย่าง Gnosis เองก็จะให้คำแนะนำว่า
อืม
ความเหมาะสมของแบรนด์ไหนที่เหมาะกับเขานะครับ บางคนที่อยากจะเปิดร้านอาหาร แต่ไม่มีประสบการณ์ร้านอาหารเลย
อืม
บางแบรนด์จากอเมริกาเขา require เลยนะ เขาต้องการเลยว่าต้องมีทีมงานที่มีด้าน
ว่า
food
อืม
beverage อยู่ในทีมงานมาก่อน มีประสบการณ์มาก่อน
อืม
ถ้าไม่มีไม่ผ่าน
ไม่เอามึงมาแหดครับ
ไม่ใช่ว่ามีเงินทุนมหาศาลเขาก็ไม่รับนะครับ
<chuckles> อ๋อ
ขอประสบการณ์ด้วยแต่ก็มีบางแบรนด์ที่เป็นแบรนด์เล็กๆที่การบริหารการจัดการที่ไม่ยุ่งยากมากๆ
โอเค โอเค อืม
ก็สามารถที่จะแนะนำได้
อืม อืม คุณเซฟพอเล่า case study ของเนี่ย การซื้อ ธุรกิจเนี่ยพอมีตัวอย่างบ้างไหมครับ
การซื้อธุรกิจในรูปแบบยังไงฮะว่า
แฟรนไชส์ที่ว่าเหมือนกับว่าคนซื้อเป็น master แต่อย่างที่บอกก็คือว่าเคยมีเคสที่ซื้อเป็น master แล้วมาลงทุนในไทยมีไหมฮะพอเล่าประสบการณ์ให้ฟังนิดนึงครับ
มีแล้วครับมีแล้ว จะมีความยุ่งยากในเรื่องของการเจรจานิดนึง
อืม
นะครับ ส่วนใหญ่หลังจากที่พิจารณากันแล้วว่าตกลงว่าจะซื้อแฟรนไชส์นี้มาเข้ามา
ครับ
อันดับแรกเขาก็ต้องทำเอกสาร
ครับ
ร่วมกันเซ็นเขาเรียกว่า letter of intent
ครับ
เป็นจดหมายความตั้งใจกัน ภาษาไทยอาจจะใช้
อืม
MOU เป็นอย่างนี้แต่เขาจะเป็น
อ่า
LO
LO
LOI นะครับ
LOI
letter of intent คือจดหมายแสดงความตั้งใจเกิดตรงนั้น เมื่อแต่ลักษณะแบบนั้นนะข้อมูลที่เปิดขึ้นมีการเจรจาเพิ่มมากขึ้น
อืม
ทั้งนี้ทางแฟรนไชส์ซอร์จะต้องเข้ามาส่งทีมมาร่วมทำงานเป็นทีมด้วย
ครับ
พูดคุยเรื่องของข้อกฎหมาย เมื่อตกลงเนี่ยมันจะมีเรื่องของข้อกฎหมายพอสมควรฮะ
อืม อืมอืม
เนื่องจากประเทศไทยเองไม่มีกฎหมายแฟรนไชส์
ปัจจุบันนี้
ยังไม่มี
พรบ Franchise มีไหมครับ
ยังไม่มีครับ
ไม่มียังไม่เกิด
ยังไม่เกิดครับ
ไม่เกิด
ดังนั้นกฎหมายหลักๆที่จากต่างประเทศมาเนี่ย
ครับ
เขามักจะยึดกฎหมายจากของเขา
เป็นหลัก
เป็นหลัก
โดยที่เราก็ไม่มีอะไรที่ให้ยึดเป็นแก่นเป็นอะไรอยู่แล้วถูกไหมฮะ
<laughs> เราก็คงใช้กฎหมายแพ่งและพาณิชย์
อ๋อ
กฎหมายอาญากฎหมายลิขสิทธิ์ กฎหมายทรัพย์สินทางปัญญา พอ
กฎหมายข้างเคียงอื่นๆอื
ข้างเคียงรอบๆได้ แต่ถ้าเป็นกฎหมายของที่ทำดูแลด้วยกันเนี่ยเขาใช้ข้อมูลหรือเป็นกฎหมายของเขาอะมาเป็นหลักดังนั้นตัวสัญญา
ม อืม อืม อืม
พูดคุยกัน
ครับ
เสียเวลาพอสมควรนะฮะ
อืม
ไม่ใช่ตกลงเรื่องว่าจะเปิดร้านกันง่าย ๆ
ครับ
แต่มีข้อตกลงว่าแฟรนไชส์ซอร์ต้องให้อะไรบ้าง แฟรนไชส์ซีต้องทำงานอะไรบ้าง
อืม อืม
มีข้อตกลงข้อเปรียบเทียบอะไรบ้าง
อืม
ตรงนี้เป็นระยะเวลาในการเปรียบข้อมูลเรื่องของข้อกฎหมายอยู่
อืม
แล้วก็ทีมงานของทางนู้นเนี่ยจะมาทำเรื่องของ due diligence
อืม
diligence คือการตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียด
อืม
มาสอบว่า คนที่เป็นแฟรนไชส์ซี
ครับ
จะมาซื้อสนใจแล้วนะ ขอตรวจข้อสอบนิดนึง คุณมีbackground ด้านนี้นะ ถ้าไม่มีแต่มีบริษัทที่เป็นคู่แข่งกับเขาไหม
อืม
มีความเข้าใจในเรื่องนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ว่าหลอกมา แล้วมาเป็นเรื่องแบบนี้เอาข้อมูลความลับทางธุรกิจมาแล้วไปต่อยอดกับความขัดแย้งตรงนั้นอีก
อืม
คือต้อง clear cut
อืม อืมโอเค
ช่วงระยะเวลานั้นคือเรื่องของการทำเรื่อง process หมดเลย
อืม
เรื่องของกฎหมายเรื่องของเอกสาร เมื่อตกลงปุ๊บ ทุกอย่างเคลียร์ชัดเจนว่าเปิดเผยอย่างโปร่งใส
อืม
เน้นหลังงานเสร็จเนี่ยก็จะไปสู่ในขั้นตอนของทีมงานฝึกอบรม
ครับ
ทางเราที่เป็นแฟรนไชส์ซีในประเทศไทยจะต้องเซตทีม ไปอบรมตามที่เขาบอก
อืม
ตามระยะเวลาที่เกิดขึ้น
อืม
นะฮะแล้วก็จะมีขั้นตอนในการดูแลเป็นแบบนั้นไป
อืม โอเคทีนี้ผมกลับมาที่ในมุมมองของคุณเซตเนี่ยที่คลุกคลีอยู่ในแวดวง Franchise เนี่ย
ครับ
คิดว่าคนไทยนะครับหรือนักลงทุนชาวไทยเนี่ยที่ซื้อเป็น master franchise เนี่ยถ้าเทียบระหว่างทวีปยุโรปกับ Southeast Asia เนี่ยคิดว่า Southeast Asia เป็นไปได้มากกว่าไหมพวกฟิลิปปินส์อินโดนีเซียแบบนี้ครับมาเลเซียสิงคโปร์คิดว่า
อ๋อ
มี potential สูงกว่าไหมหรือ same same เท่ากัน
มองเรื่องของตลาดมีหลายแบบอะครับ
ครับ
มันมีหลายกลุ่ม
อืม
ถ้ากลุ่มที่ พอใจกับแบรนด์นอก
ครับ
จะซื้อจากยุโรปเองหรือจากอเมริกาเองเขาจะคุ้นเคยง่ายกว่า
อ๋อ
คือมันในตัวชื่อเสียงของแบรนด์เนี่ยมันง่าย เข้าใจง่ายเพราะอาจจะไปเรียนไปเที่ยวแล้วก็รู้รสชาติแบบนั้นเป็นแบบนี้แต่แบรนด์ที่อยู่ในภาคพื้นเอเชียเนี่ยแม้ว่า
เข้าใจง่าย อืม
taste ได้แต่แบรนด์บางแบรนด์ยังไม่ดังมาก
อืมอันนี้คือมุมมองของเรื่องของความ
ก็
popular ของแบรนด์
ใช่ใช่
อาจจะสู้จากยุโรปไม่ได้หรืออเมริกาไม่ได้อืม
ถูกต้อง คือไม่ต้องทำการ โฆษณาเยอะไม่ต้องให้ความรู้กับแบรนด์นั้นมากมาย
อืมอืม
เพราะมันมีหลายๆแบรนด์ที่มาจากในภาคพื้นเอเชียหลายๆแบรนด์ที่เข้ามาเนี่ยต้องมาบิวตัวเองพอสมควร
ครับ
ทำความรู้จักหลายๆแบรนด์แบรนด์ที่เป็นขนมปังจากสิงคโปร์เองนะครับหรือแบรนด์ที่เป็น
อืม อืมอืม
เครื่องดื่มหลายๆเรื่องจาก ฟิลิปปินส์มาเลเซียมาเนี่ย
ครับ
เขาก็ต้องปรับตัวต้องให้คำแนะนำพอสมควร
สุดท้ายก็ปรับตัวอยู่ดี
ปรับตัวอยู่ดี
ตัวอยู่ดี
เพราะกลุ่มลูกค้าเนี่ยไม่รู้จัก
อืม อืมอืม
ถึงเน้นว่าแฟรนไชส์ที่สำคัญการจะซื้อขายกันได้หรือทำเนี้ยตัวแบรนด์ต้องแข็งแรงมาก
แข็งแรงมาก
บางทีเราอาจจะไม่รู้จักฮะแต่กลุ่มลูกค้ารู้จักครับ
อืม อืมใช่ใช่ถูกต้อง
ครับ
ผมเจอบ่อยเลยอย่างแบบว่าเจ้าของที่เป็น master franchise เขาไปเที่ยวแล้วเจอชิมชอบแล้วก็ตามจีบอยู่เป็นปี
ใช่ ฮะ
ตามจีบนี่เราจีบเขาเขาก็จีบเราด้วย <laughs> หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
นะใช่ไหมฮะกว่าจะลงเอยกันได้
ครับ อืม
ประมาณนี้แล้วอยากให้ คุณเซตช่วย ให้แง่คิดหรือว่าวิธีการติดต่อสมมติฉันฟังวิดีโอคลิปนี้แล้วล่ะเอ้ย
อืม อืม
อยากจะติดต่อแบรนด์แบรนด์เนี้ยมีอยู่ในใจแล้ว
อืม
จะเริ่มต้นยังไงนับหนึ่งยังไง
ครับ
จะไปติดต่อที่เขาโดยตรงไหมหรือยังไงต้องเมลไปถามไหมหรือยังไงมีวิธี process step ในการติดต่อบ้างไหมครับอันนี้
ปกติแล้วแบรนด์ที่มาจากต่างประเทศนะครับถ้าจากโซนอเมริกาเองหรือทางสิงคโปร์เองเขาจะไม่มาโดยตัวของเขาเอง
อืม
เขาต้องผ่านโบรกเกอร์ ผ่านตัวแทน
ทุก แบรนด์มาฮะ
เกือบทุกแบรนด์ฮะเกือบทุกแบรนด์
นี่พูดถึงฝั่งอเมริกา
ฝั่งอเมริกาฝั่งยุโรปเองก็เหมือนกันเพราะเขาจะไม่เข้าใจเรื่องของ
อืม อืม
ตลาดที่นี่
ครับ
เขาไม่รู้ว่าพื้นเพเป็นอย่างไรและอย่างหนึ่งที่ปรึกษาหรือที่เป็นโบรกเกอร์เนี่ยจะสกรีนให้อีกทีหนึ่ง
อืม
คือไม่ใช่ว่า100คนส่งไปที่สำนักงานใหญ่ที่เท็กซัส
อืม
แล้วทางนู้นจะตอบรับหมด เขาต้องมีทีมงานที่สกรีนเขาไม่รู้ว่ารายชื่อที่ส่งไปเนี่ยเป็นผู้ประกอบการตัวจริงหรือเปล่า
อืม ครับ
และเลยจะเป็นที่เขาต้องมีตัวแทนในภาคพื้นเอเชีย
อืม
อย่างของ Gnosis เองก็เป็นตัวแทนร่วมกับทาง VF Franchise Consulting
ครับ
VF Franchise Consulting จะมี base อยู่ที่เวียดนาม มีที่สิงคโปร์
อืม
แล้วก็ประเทศไทย
อืม
ซึ่งผมเป็น base ในประเทศไทย
อ๋อครับ
ในตรงนี้เนี่ยVF Franchise Consulting ได้รับสิทธิ์จากEGA นะครับ
อืม
แล้วก็ซึ่งตัวนั้นเนี่ยเขาจะมีหน้าที่รับแบรนด์จากต่างประเทศอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับ
นิดหนึ่ง EGA คืออะไรครับ
ผมอาจจะบอกผิด Edward
อ่า
Global นะครับ Association
เขาเป็นคนที่
เขาเป็นเจ้าของที่ดูแลโบรกเกอร์ทั้งหมด
ในทั่วโลกหรือว่า
ในทั่วโลกฮะในภาคฝั่งของอเมริกา
ทั่วโลก
แต่พอฝั่งเอเชียเนี่ยเขาก็เลย
อเมริกา
ให้ทาง VF Franchise Consulting และ Gnosis เป็นคนดูแลให้
อ๋อก็คือ sub ย่อยออกไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อโอเคอย่างนี้สรุปว่า ถ้าคุณสนใจแบรนด์ไหนในอเมริกาแล้วเขาควรจะติดต่อเองหรือจะผ่านโบรกเกอร์แต่ถึงติดต่อเองทางนู้นก็จะส่งให้โบรกเกอร์ป่ะครับ
ใช่ฮะ
คือจะติดต่ออย่างนี้ติดต่อเองก็ได้
ติดต่ออีเมลยังไงก็ตาม
เขาก็ส่งให้โบรกเกอร์
ส่งไปเขาจะกลับมาที่ Gnosis อยู่ดี หรือกลับมาที่
อ๋อ
VF Franchise Consulting
โอเคงั้นกลับมาที่ Genesis ตอนนี้คุณเซตเนี่ยดูแลแบรนด์ของเฉพาะอเมริกานะครับประมาณกี่แบรนด์ได้
ครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 20 แบรนด์ครับ
20แบรนด์
ใช่ครับ
มี สำคัญสำคัญแบบว่าเอ๊ะอันนี้มันเข้ากับคนไทยมี potential สูงสัก1 ถึง 2แบรนด์พอแนะนำนิดนึงได้ไหมครับ
ถ้าอยากจะแนะนำนะครับ ผมแนะนำ Arby's
อ่า อาร์บี้คืออะไรครับ
Arby's เป็นแฮมเบอร์เกอร์แบรนด์หนึ่งนะครับ
อืม
ซึ่งได้รับ นิยมกันว่าเป็นแฮมเบอร์เกอร์ที่อร่อยที่สุด
ที่อเมริกา
ที่อเมริกา
อืม
นะครับ แล้วก็มีระบบการจัดการ แล้วก็ตอนนี้กำลังขยายและรูปแบบของธุรกิจตัวนี้มาพอสมควร Arby's เป็นแบรนด์ที่ดังมาก
อืม
แล้วเขากำลังเขา rebranding ด้วย เขาทำแบรนด์ให้ตัวเองทันสมัยเพิ่มมากขึ้น
อ๋อ ครับ
มีรูปลักษณะเป็นแบบนั้น ถ้าใครชอบทานเนื้อ grill ดีๆ
อืม
จะชอบ Arby's มาก
อืมโอเคแล้วต่อไปมีไหมครับ
แบรนด์ที่ง่ายๆลงมาอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ
แบรนด์อื่น
เป็นแบรนด์ช็อกโกแลตฮะ
อืมครับ
Rocky Mountain Chocolate Factory
คืออะไรครับนี้
อันนี้เป็น ทุกอย่างเป็นเหมือน candy และเป็นของหวานที่ทำจากช็อกโกแลต
อืม ขนมทอฟฟี่เหรอ
ขนมทอฟฟี่หรืออะไรเงี้ยหรือจะเอาเป็นโดนัทหรือเป็นแอปเปิลที่เป็นเคลือบด้วยช็อกโกแลต เป็นของฝากทานง่าย แล้วก็กระบวนการทำงานง่าย
อ๋อ
ครัวเขาง่ายมาก
แสดงว่าช็อกโกแลตถ้าเกิดเรามาก็ต้องนำเข้ามาจากวัตถุดิบจากเมืองนอกด้วยไหมฮะหรือว่า
มีบางส่วนคงต้องนำเข้ามาครับ
อืมอันนี้ก็แปลกดีเออแปลกดี
แต่ว่า ครับตัว Rocky Mountain Chocolate Factory เนี่ยก็เขาก็กำลังขยายเยอะมากนะฮะทางที่มาเลเซียเองก็มีหลายสาขาแล้ว
อืม อ๋อมาเลเซียเป็น master ไปแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ไทยยังไม่มีนะ
ไทยยังไม่มีฮะ
มาติดต่อได้คุณเซต
เลยต้องบอกว่าตัวนี้เขาก็มองหาอยู่ แล้วผมก็เคยได้ยินว่ามีบางคนเนี่ยมันคล้ายๆกับแบรนด์โดนัทสมัยก่อน
อืม อ่าครับ
ที่จะต้องโทรศัพท์ไปต้องแบบจองให้คนไปหิ้วมาให้
อ๋อโอเคโอเค
ตอนนี้ Rocky Mountain Chocolate Factory ก็เป็นลักษณะนี้เหมือนกัน
มาแล้วเทรนนี้มาแล้ว
เทรนด์นี้มาแล้ว เริ่มมีคนโทรศัพท์ไป
pre-order สั่งซื้อไปว่าช่วยหิ้วกลับมาให้หน่อย
ใช่ครับมีคนหิ้วมาให้ใช่ฮะ
หมายถึงว่าคนไทยที่ไปเที่ยวมาเลเซียเหรอฮะ
ใช่ฮะมีไปที่ฟิลิปปินส์อะไรเงี้ยก็มีไปแล้วใช่ครับ
อ๋อ ถ้าอยากรู้ต้องไปชิมเนอะว่ามันอร่อยอย่างที่เขาว่าไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม
ต้องรีบฮะ <laughs> ผมก็ใช่ก็ตอนนี้มีคนสนใจอยู่พอสมควร
อ๋อสมควร
แต่ทาง Rocky Mountain Chocolate Factory เองเขาก็มองหาอยู่เหมือนกันว่าใครที่เหมาะสมจะ
อืม
Master Franchise กับเขา
อืมโอเค ท้ายสุดนี้ละก็วันนี้ได้ความรู้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าใครดูผ่านคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็สนใจอยากติดต่อ
ครับ
Gnosis ต้องติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับ
สามารถติดต่อได้ทาง www.genosisadvisory.com นะครับ หรือ contact@genosisadvisory.com เดี๋ยวอาจจะมีตัวขึ้นให้
เดี๋ยวขึ้นเป็นซับให้
นะครับ โอเคครับ
LINE ID มีไหม Facebook
Line ID Facebook ก็เป็น facebook.com นะครับ
แจ้งได้เลย
/genosisadvisory ครับ
อ๋อก็ไปดูความเคลื่อนไหวนั้นได้
ได้ฮะเราก็จะแนะนำแบรนด์มาใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆ ครับ
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ให้บริการในเรื่องของ การเป็นที่ปรึกษาด้วยแล้วก็เป็นโบรกเกอร์ด้วย แล้วก็ฝึกอบรมด้วยมั้ง training ด้วยนะเท่าที่ผมเห็นใน
ครับ
Facebook ก็ ให้บริการหลากหลายรูปแบบนะครับก็ ท่านใดหรือว่านักลงทุนหรือว่าท่านผู้ประกอบการธุรกิจ SME หรือว่าสนใจธุรกิจ Franchise เนี่ย ก็เป็นอันเนี้ยนะครับ Gnosis ผมก็แนะนำว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ให้บริการค่อนข้างหลากหลายนะครับก็น่าจะมีสักบริการหนึ่งแหละที่ผมว่าคุณได้ใช้นะครับผมวันนี้ก็
ผมมีนิดนึงนะครับ ผมเองก็มีความตั้งใจนะฮะหลาย ๆ เรื่องก็คือ เมื่อเรานำแบรนด์จากต่างประเทศเข้ามาในประเทศไทยเอง ผมมีโอกาสได้ไปต่างประเทศอยู่บ่อย ๆ ไปพูด
กับ
ให้ตัวแทนประเทศไทย เชิญแบรนด์จากต่างประเทศมาลงทุนในประเทศไทย ผมเองก็อยากจะพาแบรนด์ไทย ๆ ไปต่างประเทศเช่นเดียวกัน
กับการในมุมมองที่กลับกัน
ใช่ครับ เวลาเราไปพูด
แฟรนไชส์ไทยโกอินเตอร์
ถูกต้องฮะ เวลาเราไปพูดต่างประเทศปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมักจะถามว่าอาจารย์เส้นมีแบรนด์จากประเทศไทยมา showcase บ้างไหมอะไรลักษณะนี้
เอามีนี่แบรนด์ไทยไปต่างประเทศมีหลายแบรนด์
ใช่ฮะ คือให้ผมเป็นคนพาไปให้ผมแนะนำไปง่ายกว่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
เพราะว่าเรารู้จักเขาที่นู่น
ณเวลาเนี้ยผมถามตรงๆ
ครับ
อาจารย์เซตหรือคุณเซตเนี่ย คิดว่า Franchise ไทยเนี่ยถ้านับเจ้าหรือนับแบรนด์ที่มันจะไปต่างประเทศได้เนี่ยเยอะไหม กี่เจ้าได้ ในใจ
ผมนับจำนวนคงไม่ถูกอะฮะแต่ผมคิดในใจว่าเรามีความเป็นไปได้ที่จะไปต่างประเทศเยอะมาก
อืม อืมครับ
นะครับแต่ต้องรู้จักว่าเราต้องปรับตัวเองพอสมควร
อืม
มันมีเรื่องของภาษาเป็นหลัก
ครับ
แล้วก็ความกล้าที่จะลงทุนกับที่นู่น
อืม
มีเรื่องความกล้าที่ผมพูดคำนี้ก็คือว่าเรามักจะกลัว ที่ฝั่งนู้นจะก๊อปปี้เรา
อืม
ซึ่งมันเป็นทุกที่อะฮะไม่ต้องประเทศไทยหรือประเทศไหนก็ตาม
ไม่ต้องกลัวเพราะไงคุณถูกก๊อปปี้อยู่แล้ว
ไม่ต้องกลัวมันมีโอกาสถ้าเกิดเราสามารถจะควบคุมในระบบวิธีการของเรา
<laughs> อืม
เรารู้หลักการทางกฎหมายของเขาเราเข้าใจในธุรกิจของเขาเรารู้ว่าคนที่จะไปซื้อแฟรนไชส์ของเราเป็นใครบ้าง
อืม
เราสามารถควบคุมได้เหมือนที่ผมบอกว่ามุมมองของต่างประเทศที่จะมาลงทุนที่กล่าวไปแล้วเนี่ย
ครับ
เขามีกระบวนการเพื่อป้องกันความเสี่ยงของเขาอยู่เยอะ เขาสกรีนเยอะ ดังนั้นเนี่ยทำไมเราทำวิธีการเดียวกันไม่ได้บางทีเราแบบดีใจมีคนอยากซื้อแฟรนไชส์เราแล้วก็อยากจะไปเลย
อืม อืม ครับ
แล้วก็ไปเสียท่าที่นู่นก็เยอะแยะ
เยอะนะเสียท่าเยอะเลยเท่าที่ฟังมาก็โอเคครับก็ดีครับเป็นอีก
ครับ ครับ
ทัศนคติหนึ่งแล้วกันในเรื่องของ การนำ Franchise ไทยไปต่างประเทศไม่จำเป็นต้องเอาต่างประเทศเข้ามาในไทยอย่างเดียวถูกไหมฮะ
ครับ
เพราะว่า Franchise ในไทยนี้เข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งเนี่ยอยู่ในธุรกิจแวดวง Franchise เนี่ยถ้าเกิดจะ บอกแบรนด์ก็ต้องรู้จักกันดีนะครับมีอยู่กันมานานแล้วล่ะหลายสิบปีเลย ซึ่งตรงเนี้ยก็มีทั้งต้องบอกว่ามีทั้งรุ่นใหม่รุ่นกลางรุ่นเก่าก็มีใช่ไหมฮะรุ่นใหม่ก็สามารถไปได้อย่างที่อาจารย์เซตบอกว่า
ใช่ครับ
ต้องไม่กลัวต้องมีความกล้านะครับก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเจต
ก็ ให้กำลังใจกับแบรนด์ไทยแล้วกันนะครับ
อืม
ผมรู้ว่าทางเราเองเนี่ย ไม่มั่นใจในตัวเราเองแต่ผมอยากจะส่งเสริมว่าถ้าไม่มั่นใจหรือไม่คิดว่ายังไม่เคยเรียน B2B นะครับก็แนะนำนะฮะมาที่ B2B ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ รุ่นใหม่รุ่นที่ 18 นะครับ
ครับ
จะเปิดแล้วที่กรมติดต่อได้หรือติดต่อมาที่ผมก่อนก็ได้นะครับจากที่ติดต่อคนนี้ผมจะแนะนำให้
อืม
ครับ
ได้ก็
จะได้เรียนสร้างความมั่นใจว่ามันระบบ Franchise ที่แท้จริงเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
180 ชั่วโมงครับ เรียนฟรีๆ
เรียนฟรี
ใช่ครับ
เรียนฟรีด้วยนะครับไม่เสียสตังค์นะครับก็อย่ารอช้านะครับ ก็จริงๆก็คือโปรเจกต์นี้ก็เป็นของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าที่เขาพยายามส่งเสริมสนับสนุน ผู้ประกอบการ เพราะว่าบางท่านเนี่ยผมเข้าใจว่าก็ยังไม่รู้ว่าเส้นทางที่ตัวเองเดินมันสามารถทำเป็นธุรกิจ Franchise ได้หรือเปล่าใช่ไหมครับก็โครงการนี้ก็จะช่วย
ครับ
recruit ให้ด้วย
ใช่ฮะ
ว่า ธุรกิจแบบนี้มันสามารถไปทาง Franchise ได้ไหมหรือควรขยายเป็น
ต้อง
dealer หรือเป็นอะไรไป
มันมี process ด้วยฮะเพราะผมเองก็มีส่วนร่วมในหลายหลายขั้นตอน
อืม ครับ
ทางกรมเองเขาเริ่มต้นจากการช่วยให้บริษัทต่างๆเป็น Franchise
ครับ
เมื่อเป็น Franchise แล้วจะมีอีกขั้นตอนนึงเรียกว่าการตรวจประเมินมาตรฐานคุณภาพซึ่งผมก็ไปตรวจมาตรฐานคุณภาพให้
อืม
เมื่อผลมาตรฐานเสร็จได้ใบประกาศมาตรฐานแล้วคุณก็สามารถที่จะแสดงตัวตนว่าเป็น Franchise อย่างเต็มภาคภูมิ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อจะไป go inter ก็ง่ายขึ้นเพราะเอกสารเหล่านี้ทางกรมเองก็สื่อสารทางต่างประเทศแล้วว่านี่คือ Franchise Standard
ผมถามนิดนึง Franchise standard ได้แล้วต้องอัปเดต สอบหรืออะไรปีต่อปีหรือยังไงครับ
มีอายุแค่2ปีครับ
ถ้าหมดก็คือต้องสอบ
ทุก2ปีจะต้องมีผู้ตรวจประเมินเข้าไปตรวจใหม่ครับ
อืมโอเค
อันนี้เป็นแนวทางเพื่อจะให้เกิดการพัฒนานะไม่ใช่เข้าไปเช็คว่าคุณถูกหรือผิด
ครับ อ่า
เราต้องการจะสร้างให้เขามีความเข้มแข็งและยั่งยืนตลอดเวลาปรับปรุงตัวเอง ดังนั้น2ปีอาจจะ มันไม่ได้นานเลยฮะ2ปีปุ๊บแล้วก็ปรับตัวเองเราก็ต้องให้ดีขึ้นนะ
แป๊บเดียว
ลักษณะอย่างนั้น
อืม โอเคทิ้งท้ายไว้หน่อยละผมอยากรู้เรื่องของกฎหมาย Franchise บ้านเราเนี่ยหลายคนถามมาเยอะแล้วเอ๊ะทำไมไม่ออกสักที
ครับ อืม
เพราะว่าเพื่อนบ้านเขาก็มีกันหมดแล้ว
ครับ
ในมุมมองคุณเซตเนี่ยคิดว่ากฎหมาย Franchise เรา ควรจะเร่งออกไหมหรือยังไง
มองเรื่องกฎหมายสองแง่สองด้านแล้วกันนะครับ
ครับ
อันดับแรกก็คือถ้ามีกฎหมายก็จะดีเรื่องของการคุ้มครองช่วยเหลือได้ แล้วก็ที่อาจจะยังช้าๆอยู่เพราะว่าตอนนี้ผมเข้าใจนะครับว่าได้ฟังมาทางกรมเองก็มีการประชุมกันมีตั้งกรรมการในการพิจารณาเพื่อจะเร่งกฎหมายนี้ออกมาให้เพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วก็อยากจะให้ส่งเสริมว่ามีการคุ้มครองทั้งด้านแฟรนไชส์ซอร์แล้วก็ด้านแฟรนไชส์ซีด้วย
ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับนั่นคือด้านของด้านกฎหมาย
อืม
ผมมองว่าสิ่งสำคัญมันอยู่อีกด้านหนึ่งมากกว่าคือการบังคับกฎหมาย ถ้าเกิดคนที่ทำงานด้านธุรกิจ Franchise หรือทำงานด้านธุรกิจทั่วๆไปนี่แหละเรารักษามาตรฐานกฎหมายของตัวเองเรายึดมั่นในทางกฎหมายปุ๊บเนี่ย มันไปได้อยู่แล้วฮะ
อืม
ไม่ต้องมีกฎหมาย Franchise ก็ได้มีกฎหมายอาญากฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่คุ้มครองก็สามารถช่วยเหลือได้ที่ ต้องบอกว่าอย่างที่สิงคโปร์เองไม่มีกฎหมาย Franchise
อืมเอาสิงคโปร์ไม่มี
ตรงๆไม่มีครับ
ครับ
แต่ว่าเขาบังคับชัดเจนอย่างเราไปประเทศเขาเรายังกลัวเลยกลัวนั่นกลัวนี่ของเขาเองก็จะมีความเกรงกลัวต่อกฎหมาย
อืม อ๋อโอเคก็คือผมเข้าใจละในมุมของอาจารย์เซตก็คือว่า ก็คือให้คนเคารพกฎหมาย
ใช่
ถึงไม่มีกฎหมายคือเขาเรียกว่าคือถ้าเกิดมีคนเนี่ยก็คือให้เคารพกฎหมายเนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีพรบ Franchise โดยตรงเนี่ยก็ยังมีกฎหมายอื่นที่สามารถที่จะช่วยดูแลได้
ครับ ที่ฟ้องร้องดูแลได้ใช่ครับ
แต่บ้านเราก็ควรจะมี
เรื่องของการเคารพใช่ถ้ามีจะดี
พรบแฟรนไชส์เพราะว่า คนไทยก็อาจจะยังไม่ได้มีระดับนั้น
ใช่ฮะเอามาใช้ในเป็นมาตรฐานในการพิจารณากฎหมายได้แต่ถ้าเกิดมีแล้วไม่เคารพกันก็ไม่รู้จะมีไปทำไมลักษณะนั้นครับ
อืม ถูกต้อง ถูกต้องโอเคโอเคก็ทิ้งท้ายไว้ได้ดีนะครับวันนี้ก็ อย่างที่ทราบๆกันอยู่ว่า บ้านเรายังไม่มีแต่จริงๆแล้วไม่มีแล้วถ้าเกิดว่าเราถ้าเกิดมีแล้วเราไม่เคารพก็ไม่ต่างจากการไม่มีถูกไหมฮะ
ใช่
โอเคได้วันนี้ ข้อมูลค่อนข้างครบถ้วนนะครับสำหรับนักลงทุนชาวไทยที่ เป็นผู้ประกอบการเจ้าของ Franchise อยาก go inter ก็ทราบข้อมูลละหรือว่าคนที่อยากจะซื้อ Franchise จากต่างประเทศมาก็ทราบข้อมูลละ นะครับก็ เบอร์โทรศัพท์เนี่ยของ Gnosis ก็จะขึ้นไปให้นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อทางโบรกเกอร์ Gnosis ได้นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณ
ครับ
อาจารย์เซตเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับของ thaifranchisecenter ครับ
ขอบพระคุณมากครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมก็ติดตามคลิปวิดีโอธุรกิจ Franchise อื่นๆหลากหลายมากมายนะครับในเว็บเราหรือว่าใน YouTube ก็มี และอย่าลืมนะครับ ถ้าเกิดว่า add ไลน์ ID thaifranchise นะครับ ก็จะมี ข้อมูลธุรกิจ Franchise ใหม่ๆมาให้เราศึกษาข้อมูลกันได้ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ